KX ศูนย์ศูนย์สาม ทุกโมงยามพร้อมลุย จะขุดจะคุ้ยไม่อยากจะคุย พร้อมจะลุยทุกโมงยา
สายเกษตรคุ้ยดินได้ทุกสภาพ
ม
สายกระชากงานก่อสร้างก็ hardcore จะงานไหนเจ้า เค เอ็กซ์ ก็พร้อมไปต่อ เครื่องยนต์ไม่ฝ่อไฮดรอลิกก็ทนทาน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้าเอาเรื่องจ้า จะถอยหลังหรือเดินหน้านุ่มจับใจ ฉีดน้ำมันส่งตรงสู่ห้องเผาไหม้ Direct Injection ไงประหยัดจนลืมทุน ไฮดรอลิกทั้งดุ้นเข้าทรงพลัง สมบุกสมบันลุยกันด้วยตีนตะขาบ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีอีกมาก ชิ้นไหนขาดให้เรียกเรา ข้อดีมีอีกมากแต่คลิปห้ามยาวไปมากกว่านี้ ถ้าอยากจะรู้กันอีกชัดๆ ก็ลองกดฟังอีก สองสาม ที แม้อากาศจะโคตรร้อนแต่รุ่นตู้แอร์เขานั้นก็มีลุยได้ทุกอุณหภูมิไม่ว่าจะ สามสิบแปด หรือ สี่สิบสี่ เพราะ KX ศูนย์สามสาม ยังมีรุ่น เอ ซี ที่มาพร้อมตู้ขับ พร้อมปรับอุณหภูมิแอร์เย็นๆ ไปที่ระดับองศา ยี่สิบสี่ เอาคล้องจองไว้ก่อน จริงๆ ก็เย็นลงได้มากกว่านี้ รถขุดคูโบต้า KX ศูนย์สามสาม เค ไอ เอส รุ่น สาม ตัน มืออาชีพเพื่องานก่อสร้าง สมบุกสมบันถูกใจสายลุย สนใจอยากปรึกษาพูดคุย ลุย คูโบต้า เอ็ม เอส เอ็ม สนับสนุนเกษตรกรทุกครัวเรือน ทำด้วยใจไปด้วยกัน